คลิปของคุณมีการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม
ธนาธนา
ก็ได้
ฟังเฮ้ย
Now we have an
โอ๊ยโอ๊ย
กระเทยมาก
ดีครับวันนี้เรา
คอยแปลให้ตลอดเลย
เราจะไปไหนกันเราไปที่เขื่อนอุบลรัตน์กันใช่ไหมครับวันนี้ เราไปทำอะไรกัน
เราจะไปกินปลาเผา
เราจะไปดู location นะครับ เพื่ออะไรไม่รู้แต่ไปดูไว้ก่อน
นี่โลนี้เลยไป เขาตายเลย
อยู่บนรถกันทุกคนเลยครับตอนนี้
ไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะมากันทั้งครบ
เขื่อนแล้วไหม
ไหนวะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เราเหยียบแล้วดิพี่
เอา ขับเร็วมากไม่เห็นป้ายเลย ว่าถึงยัง นี่ เขื่อน ได้ป้ายแล้วโอเคสบายใจแล้ว
ตอนนี้วินก็ได้ถือกล้องแล้วนะคะ ตอนนี้
เหมือนเป็นโอกาสอันแสนดีเนาะ
เป็นโอกาสสำคัญ
เป็นโอกาสสำคัญที่เราได้ถือกล้องแล้วเราจะได้พูดเยอะขึ้น ตอนนี้เราถึงที่อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์แล้ว อุ้ยเมื่อกี้หน้ามันหยิก
ตอนนี้เราก็จะมา take a break กันนะคะ have lunch à la carte ตอนนี้ ที่มันนอกคอกควาย จอดแนวขวางเลยนะคะเบียร์นะคะ ทุกคนคะ ดูป้าย นะคะ เดี๋ยวเรามาพักกินข้าวก่อน โอ้ยแดดร้อนมาก ท่านผู้ชมค่ะ
โอ้แดด
ใส่แมส
ลืมเอาแว่นกันแดดมาแต่แม่เลย
วิ่งสวยอยู่
ครับตอนนี้อาหารของเราก็มาเกือบที่จะครบแล้วเนาะ เย้
เย้
หลังจากที่เรามาถึง2 วัน กระเทยพูดให้หาร
กระเทยพูด
ไม่เห็นแต่ว่าเธอสะดุ้งนะนี่ก็คือสภาพอาหารนะ
สะดุ้งพร้อมกันโดยไม่ได้
ที่เราก็มองหน้ากูเราก็สะดุ้ง ตอนนี้เราก็ได้นะของหวานของหวานของหวานแล้วเหลือของหวานอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อันของแข็งค่ะ
ก็มีสิ่งหนึ่งที่หวานมาก
อะไรอ่ะ
จะบอกให้สิ่งที่มันหวานก็คือ สมองพวกอีลาบแซ่บมันหวาน
สมองหวาน
ขอตัดคลิปค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราลาบแซ่บ
คลิปของคุณมีการพาดพิงถึงบุคคลที่สามที่คนทุนถูกระงับออกอากาศชั่ว
และเมนูที่เรารอคอยลอยคอ
เอาหรอ
อ๋อเหรอ
ฮาน่าฮาน่า
ก็ได้
ฟังเฮ้ย ฮาน่า
จังวะ
ฮาน่าทูเซ
Today I will go to eat at Nope. Zoo.
Yeah. Today I go we go.
Now we have an
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยมันนั่งด้วยไม่ใช่
มันนั่งนั่งจริงทุกคนนั่งหมด
มันเกาะเออมันเศร้าบิน
ช่วยหน่อย
ใช่หรอวะ
ช่วยไหนไปไหนแล้วไม่อยู่ตรงนี้
ลงกระเป๋าคุณเนาะ
แคมเปญวันนี้เริ่มต้นด้วยน้องกอด ใช่ น้องกอดเป็นไรก่อน มีปลายังไม่ตายค่ะ น้องวิน วันนี้อยู่ในแกงพวกมักนี่แล้วก็มักยากนะคะ น้องตะวันนะคะ
นอนอาบแดด
ปลาอีเถ่าปลากับเมียให้เอา ไปลุย
ไปดูก่อน
ก็เลยไปไล่เขาหรือเปล่า ไม่ใช่ ไร่สวนไร่นา เขามองหน้าเราเขามองหน้าเรา
เขามองหน้าเขามองหน้า
เขาเอวด้วย
วิ
เขาจะเต้นแล้วเหรอ
เขาขึ้นเพลงนี้แล้ว
อุ้ยไม่มีน้ำแล้วในกิตี้กลัวจัง
นี่นะครับก็เป็น
ผ่านได้ไหมนี่
นี่ไฟของความสวยจัง
จุ๋ม ได้จุ๋ม
โอ้ my god ใช่ไหม
ใช่
เป็นยังไงน้องก๊อตโอ้ my god ตรงไหนที่มีของพิตตี้อันนั้นเหรอ
ขอนไม้ฉันอยู่ไหนวะ
นู่นอยู่กลางนู่นกูว่านู่น
อยู่ลึกอยู่
ลึก
ลึกลึก
ลุก
หรือเขาจะทำเป็นอันนั้นที่นั้นแน่ๆดี
แบบน้ำขึ้นแล้วแบบ
ให้รีบตัก
โอ้ยก่อน
แต่ถ้านั่งรถล่ะ
มดกินปลา
ตอฝุ่นค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่อย่างนุ่นแฟนแต่มีคนหลับ
ไหน ลองสิ
ว้าว มันมาถ่ายสารคดีเลยอ่ะ มีคนมาเล่นอันนี้ด้วย
ตอนลงจะลงยังไง
<laughs>